สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับมุมมองทองคำค่ะ กับโค้ชฟ้านะคะ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ โอ้วันนี้ปลายเดือนอีกแล้วนะคะ เหลืออีกแค่วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะหมดเดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนเนี่ยไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าเราสามารถที่จะเทรดทองคำยังไงได้บ้างนะคะ เมื่อวานก็วิ่งโอ้โห ลงมาแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อสลับๆกันไปนะคะ รวมถึงวันเนี้ยเปิดเขียวมาแท่งใหญ่มากนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยกำลังพุ่งๆอยู่เลย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเรามีมุมมองในการเข้าเทรดจุดไหนกันบ้าง
บรรยากาศแห่งความมั่งคั่ง และพลังแห่งความสำเร็จรอคุณอยู่ที่นี่ Gala Dinner สองพันยี่สิบสี่ Infinite Wealth ค่ำคืนแห่งแรงบันดาลใจ โอกาส และพลังงานที่เต็มเปี่ยม ยกระดับให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จอีกขั้น Exclusive Talk Show อะไรคือกุญแจสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน โดยขุนเขาสินทุเสน ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา และการพัฒนาชีวิตที่พร้อมจะเผยเคล็ดลับสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนในทุกมิติ ค่ำคืนนี้คือโอกาสที่คุณจะได้เปิดประตูสู่ความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัดใน Gala Dinner สองพันยี่สิบสี่ Infinite Wealth
พาทุกคนไปเริ่มต้นเลยจาก Time Frame Day นะคะ นี่เลยคือจุดที่เรากำลังพูดถึงนะคะ เขียวอะไรขนาดนั้น ตื่นเช้ามาก็หลายๆคนก็รับทรัพย์กันไปหลายรอบแล้วนะคะ ก็ยินดีกับกำไรทุกคนด้วยนะคะ นี่เขียวกันทั้งหมดเนี่ย สี่วันแล้วนะ วันจันทร์เนี่ยเป็นวันแดงเดือดนะคะ ทุบลงมาปั้ง แล้วก็ค่อยๆทยอยเปิดเขียวขึ้นไปเหมือนกันนะคะ จะเห็นว่าตอนขึ้นน่ะ ตะตอนย้อนมากเลย ใช่ไหม แต่พอตอนลงอ่ะ ทุบลงแบบลงลิฟต์กันเลยทีเดียวนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าใน Time Frame Day เนี่ย ภาพใหญ่ๆของเขาเลยเนี่ย ก็ยังคงเป็น ไซด์เวย์ เห็นไหมเอ่ย เนี่ย ยังคงมีการวิ่งออกข้างอยู่ อาจจะเป็นการบีบพักตัวเพื่อพุ่งเปลี่ยนทิศทางไปในทิศทางไหนก็ได้นะคะ จะขึ้นก็ได้ และจะลงก็ได้นะคะ แต่ด้วยความที่หน้าเทรดได้เปรียบนะคะ จาก Time Frame ที่ใหญ่กว่าเนี่ย เป็นหน้า buy ได้เปรียบ ก็มองว่าถ้าพุ่งขึ้นมาจริงๆนะ ก็มีโอกาสนะคะ ที่จะพุ่งขึ้นไปข้างบนได้อีกเยอะๆเลย ก็มีโอกาสทำราคา all time high ได้อีกนะคะ สำหรับทองคำ โอเค มาค่ะ ดูใน สี่ ชั่วโมงกันต่อนะคะ ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย ปัจจุบันเลย มอง มองให้ทางขวาที่สุดนะคะ เห็นความปัจจุบันเนี่ย จะเห็นว่ากราฟมีการยกโลยกไฮชัดเจนมากๆนะคะ ถึงได้บ่งบอกไงว่าแรงซื้อเนี่ยมาชัดแล้วนะคะ เมื่อคืนยังไม่มีนะ เขียวแท่งนี้นะคะ เนี่ยเพิ่งมามีเหมือนกันนะคะ ก็เห็นได้ชัดแหละว่าดีและยกโลยกไฮกันไปเลยนะคะ ส่วนปัจจุบันเนี่ยในขณะที่ยกโลยกไฮก็จะมี supply ระหว่างทางนะคะ ก็ต้องบอกทุกคนว่า supply เนี่ยไม่ได้หมายความว่าฉันจะเทรด sell ทันทีนะคะ ยังไงก็ควรที่จะรอ confirm เหมือนกันค่ะ เพราะว่าตรงเนี้ยมีการยก low ยก high มาอาจจะปรับเปลี่ยนเทรนด์แล้วพุ่งตัวขึ้นต่อก็ได้นะคะ หรือ อาจจะทดสอบ supply ตรงนี้ แล้วย่อแบบนี้นะคะ อาจจะแบบ sideway มีทิศทางแบบนี้ แล้วค่อยปรับตัวขึ้น อันเนี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งในมุมมองของ สี่ ชั่วโมงอะ ติดอยู่กับ supply ข้างบนนี้มี supply เหมือนกัน อืม แต่ถ้าเกิดว่าใครจะเทรด sell ในกรอบนี้นะคะ ก็ยังคงแนะนำให้รอ confirm นะคะ อะ ถ้าพูดถึงบ้างล่ะ ถ้าลงมานะคะ demand ก็อยู่ก้อนล่างนะคะ อะ demand เนี้ยรู้สึกยังอีกไกลมากนะคะ ซึ่งจะมาไหมไม่รู้นะคะ แต่เราเนี่ยตีไว้ก่อนแบบนี้นะคะ อะ โอเค เดี๋ยวขอให้ราคานะคะ แถวๆ สองหกแปดเก้า ถึง สองหกหกหก นะคะ ชึบ ถึง สองหก นะคะ ชุดนี้ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอ confirm ก่อนนะคะ ทีนี้ตอนที่ปรับตัวขึ้นไปนะคะทุกคน ตรงเนี้ยมีการมารับราคาได้ทุกคนไหม จุดนี้เป็นจุดที่มาสังเกตได้หลายรอบมากๆนะคะ แล้วเขาก็รับราคาไว้ได้ตลอดเลย ก็คือเลขแถวๆ สองหกสองศูนย์ นั่นเองนะคะ มาทดสอบแล้วยืนไปต่อรัวๆนั่นเองเนาะ อ่ะ ไปต่อค่ะ หนึ่ง ชั่วโมงยังไงเอ่ยนะคะ หนึ่ง ชั่วโมง ปรับตัวขึ้นไปได้เนี่ย ก่อนจะปรับตัวไปได้เนี่ย ก็มีเหตุผลนะ นี่มาหา demand ชุดนี้นะคะ เนี่ยถ้าเกิดว่าใครดูไลฟ์เมื่อคืนเนาะ ก็ให้ demand ชุดนี้ไว้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ปรับตัวลง เอ่อ ตัวลงมาเพื่อที่จะปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ใครเป็นนกที่ตื่นเช้านะ จะบอกว่าในเนี้ย ในกรอบตรงเนี้ย ก่อนจะได้ buy ขึ้นไปอ่ะ มีชุด confirm ด้วยนะคะ มีชุด confirm เหมือนกัน เพราะฉะนั้น อ่ะ เดี๋ยวพาไปดู หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากนะคะ กำลังเข้าสู่ supply ละ นี่นะคะ เราไปดูกันก่อนเลยชุดนี้ที่บอกว่าตอนที่ลงมาที่ demand นะคะ มีพฤติกรรมทองด้วยนะคะ เข้ามา confirm แถวๆนี้ ชึบ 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 อ่ะ ใครที่เป็นนักเทรดทองคำและรู้จักพฤติกรรมทองนะคะ ชุดนี้คือพฤติกรรมย้ำ high นะคะ ที่ส่งราคาขึ้นไปแบบสวยมากๆเลย อืม มาต่อ มาต่อของเรานะคะ ปัจจุบันที่สุดนะ ปัจจุบัน ปัจจุบันที่สุดนะคะ ใน สามสิบ นาทีเนี่ย ถ้าเกิดว่าม้วนตัวกลับมานะ มีโอกาสที่จะเกิด pattern คิว เอ็ม buy นะคะ เห็นไหม ไปแล้วนะ ถ้าม้วนตัวกลับมาตรงเนี้ยมี pattern คิว เอ็ม buy แต่ดูทรงของเขาแล้วนะคะ แล้วก็ดูโมเมนตัมแล้วด้วยนะ ดูไม่ค่อยจะอยากลงมานะคะ ขออนุญาตไม่ตี คิว เอ็ม ก่อน เพราะว่า High เนี่ยยังไม่ได้ม้วนลงมาจริงๆ ยังไงก็ควรที่จะอัปเดตค่า Fibo อยู่ดีนะคะ แต่จะตีกรอบพวก demand ต่างๆเนี่ยไว้ให้ก่อน อ่ะ ก็มีกรอบนี้นะคะที่น่าสนใจสำหรับ สามสิบ นาทีนะคะ ขอดู เอ็ม สิบห้า อ๋อ จริงๆ เอ็ม สิบห้า สวยกว่านะ ขอเลื่อนนิดนึงค่ะ เอ็ม สิบห้า เนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แนวรับราคาฝั่งซ้ายมือเนี่ย ก็เข้ามาช่วย support แบบแถวๆนี้เหมือนกันนะคะ น่าสนใจ ลงมากี่โมงไม่รู้ แต่รู้ว่าถ้าลงมาเนี่ย ตรงเนี้ยน่าสนใจในการเข้าเทรดนะคะ เอาล่ะ มามองปัจจุบันที่สุดเลย ชุดนี้แหละนะคะ ปัจจุบันสุดๆแล้วนะคะอ่ะแป๊บนึงนะคะ เหมือนกราฟจะล็อกชึบ ปัจจุบันที่สุดแล้วเอายังไงดีกับชุดนี้นะคะ จริงๆเนี่ย ถ้าดูจากชุดนี้เลยเนี่ย ขออนุญาตเปิด Indicator ดูโมเมนตัมชุดนี้หน่อยนะคะ คลับคล้ายคลับคลานะคะ เหมือนเขาอาจจะ อ่า เกิดทรงของสัญญาณการกลับตัวเหมือนกันนะคะ นี่เลย ชึบ อ่ะ สัญญาณการกลับตัวเป็น bearish classic divergence นะคะ ทำ high สูงขึ้น อาร์ เอส ไอ ต่ำลงนะคะ ชุดนี้เนาะ แต่ใน time frame ที่ใหญ่ของเขาเนี่ย โมเมนตัมแรงซื้อเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก ฟ้ามองว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะ sell ต่างๆนะคะ ก็ ต้อง ระมัดระวังนิดนึงเนาะ ยังไม่ได้ใกล้ supply ซะทีเดียวนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยยังคง hit ใน time frame เล็กๆนะคะ เนี่ยฮิตขึ้นต่อระหว่างทางเนี่ยหมดเลยนะคะ ก็อาจจะคิดว่าหน้า buy ได้เปรียบมากกว่าสำหรับยิ่ง time frame ย่อยๆนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าจะ sell เนี่ยให้ลองให้ฟอร์มตัวเป็น คิว เอ็ม Sell ย้ำ low นะคะ หรือพฤติกรรมแท่งเทียนใน time frame เอ็ม สิบห้า ขึ้นไปเนี่ยให้มันชัดแล้วค่อยว่ากัน เพราะ time frame เล็กเนี่ยมีโอกาสจะขึ้นต่อแบบนี้ อ่ะตรงเนี้ยอาจจะสร้างเป็น rally base rally นะ พุ่งขึ้นไป เกิดสัญญาณฮิตขึ้นต่อนะคะ แบบเนี้ยก็ได้อ่ะอันนี้คือภาพมโนเลยว่ามีโอกาสเกิดภาพนี้ ชื่อเนี่ย อาจจะสร้าง base แบบนี้นะคะ เป็น เป็นไปได้นะ เออ แล้วค่อยปรับตัวนะคะ ลงมาทดสอบแล้วก็ไปต่อนะคะ เพราะใน time frame เล็กๆของเขาเนี่ย แรงซื้อเนี่ยยังไม่ได้หมดเสียจริงๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า อุ๊ย ใกล้ supply มากเลย แล้วจะ sell จริงๆ อย่างที่บอกเลยค่ะ รอ time frame ใหญ่นิดนึง รอให้หลุด swing low เนี้ย ก็ไม่สายไปนะคะทุกคน ก็ไม่สายไปนะ เนี่ย รอให้หลุดลงมาแบบเนี้ย ให้มันชัดๆนะคะ อย่าเพิ่งแบบ เฮ้ย ไปกด sell แบบรีบจนเกินไปนะคะ อาจจะมีจุดที่มันได้เปรียบมากกว่านี้เนาะ ชุดนี้ก็เดี๋ยวลองฟอร์มตัวดูค่ะว่า เอ้ย จะเป็น Rally Base Rally ได้หรือเปล่านะคะ โอเค แต่ภาพใหญ่เนี่ยที่อยากให้ทุกคนมองนะคะ ก็ ถ้าเกิดจะ sell รอ คิว เอ็ม Sell รอพฤติกรรมย้ำ low ต่างๆ ใน Time Frame สิบห้า นาทีขึ้นไปนะคะ ถ้าไม่มีเนี่ยก็อย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยใครเทรด Time Frame เล็กเป็น เล่น Hidden เป็นต่างๆเนี่ยนะคะ ลองดูค่ะ ตรงนี้อาจจะมีสัญญาณ hit ก็ได้นะคะ เพราะสัญญาณ hit ตรงเนี้ยอาจจะย่อนิดนึงแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อนะคะ ดูได้จากโมเมนตัมเลยเนาะ โอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้เลยค่ะ ที่อยากฝากทุกคนเอาไว้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนรักและก็สนุกกับการเทรดนะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้ว แล้วก็เป็นศุกร์ที่เป็นสุดท้ายแหละของเดือนนะคะ วันนี้ก็มีกิจกรรมดีๆนะคะ มาฝากทุกคนด้วยนะคะ ใกล้มากๆแล้วค่ะกับ Infinite Wealth นะคะ สองพันยี่สิบสี่ Gala Dinner นั่นเองนะคะ คืออันเนี้ยคือเป็น ticket นะคะทุกคน งานเป็นงานกาล่านะคะ เป็นค่ำคืนแห่งความรู้และความบันเทิง ครบทุกอรรถรสนะคะ แล้วสิ่งที่คุณจะได้นะคะ คุณก็จะได้เจอนะคะ community ที่น่ารักในการเทรดแบบนี้นะคะ รวมถึงได้เจอคุณขุนเขาด้วยนะคะ ที่เป็นต้องพูดว่าเขาเป็นศาสตราจารย์เลยแหละนะคะ ในเรื่องของ mindset นะคะ หรือว่าจิตวิทยานั่นเอง เป็น speaker ที่มีความโด่งดังมากๆ และต้องแอบกระซิบนะว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยได้ออกอีเวนต์ในไทยบ่อยเท่าไหร่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยก็อยู่ต่างประเทศซะมากกว่า คือไม่อยากให้พลาดเลย ยิ่งใครที่ชอบอ่านหนังสือของคุณขุนเขาเนี่ย ก็อยากให้มางานนี้เลยค่ะ เพราะว่าสำคัญมากๆที่เราจะได้เจอตัวเขาเป็นๆนะคะ แล้วก็ได้เจออาจารย์เต้ยด้วยนะคะ แล้วก็ได้รับชมคอนเสิร์ตจากพี่ตู่ภพธรกันด้วย บัตรนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปเจอด้วยกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ Impact เมืองทองธานีนะคะ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ บอกว่ามาจากฟ้านะคะ มาจากโค้ชฟ้าได้ราคา สองพันเก้าร้อย นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าวันเนี้ยฟ้าให้ได้เหลือของฟ้าเหลือแค่ สอง สิทธิ์เท่านั้นนะคะ ซึ่งทั้งหมดแล้วเนี่ยหมดเลยนะคะ แล้วก็อาจจะต้องกลับไปจ่ายราคาเต็มแล้วนะนะคะ อันนี้มีโปรเด็ดๆมาฝากนะคะ ก็รีบมาบอกทุกคนก่อนเลยนะคะ ซึ่งภายในงานเนี่ยเข้มข้นแน่นอน มีกิจกรรม มีแจก มี Lucky Draw ต่างๆเนี่ย สุดยอดมากๆนะคะ แล้วสิ่งสำคัญที่คุณจะได้กลับไป ที่คุณจะไม่มีวันลืมเลยก็คือกุญแจปลดล็อกตัวสุดท้ายในชีวิตของคุณค่ะ และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มองว่าวันนี้มาถึงเป้าหมายของเราในวันนี้จนถึงเดือน สิบเอ็ด และกำลังจะก้าวเข้าสู่เดือน สิบสอง ของเราเนี่ย ให้คะแนนแล้วมันยังไม่เต็ม สิบ อะ อยากให้งานนี้เป็นของขวัญของคุณนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยได้กุญแจดอกนั้นไป เพื่อไปพลิกชีวิตตัวเองต่อนะคะ ในเดือนสุดท้ายและก็สำหรับปีหน้าด้วยค่ะ โอเค วันนี้นะคะ ลาไปก่อนดีกว่านะคะ ขอให้ทุกคนรักและก็สนุกกับการเทรดนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
บรรยากาศแห่งความมั่งคั่ง และพลังแห่งความสำเร็จรอคุณอยู่ที่นี่ Gala Dinner สองพันยี่สิบสี่ Infinite Wealth ค่ำคืนแห่งแรงบันดาลใจ โอกาส และพลังงานที่เต็มเปี่ยม ยกระดับให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จอีกขั้น Exclusive Talk Show อะไรคือกุญแจสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน โดยขุนเขาสินทุเสน ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา และการพัฒนาชีวิตที่พร้อมจะเผยเคล็ดลับสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนในทุกมิติ ค่ำคืนนี้คือโอกาสที่คุณจะได้เปิดประตูสู่ความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัดใน Gala Dinner สองพันยี่สิบสี่ Infinite Wealth